สวัสดีค่ะ เคยไหมคะ เปิดซองจดหมายมาแล้วเจอเอกสารเอ่อจากศาลที่เราชอบเรียกกันติดปากว่าหมายศาลนะคะ ความรู้สึกแรกเลยอะอาจจะแบบตกใจนิดนึงหรือกังวลไปเลยว่า เอ๊ะ นี่เรื่องใหญ่หรือเปล่า จะโดนจับไหมอะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยนะครับ เพราะคำว่าหมายศาลนี่ฟังดูเอ่อน่ากลัวนิดๆ แต่ว่าความเข้าใจที่ว่าพอได้หมายศาลปุ๊บเท่ากับต้องโดนจับแน่ๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมันคลาดเคลื่อนไปหน่อยนะครับ อาจจะทำให้เรากังวลเกินไป
อ๋อจริงเหรอคะ น่าสนใจจัง งั้นเราลองมาเอ่อมาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้มาจากคู่มือรับมือหมายศาลใช่ไหมคะ ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจได้ชัดขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเอกสารแบบนี้มันคืออะไร แล้วเราควรจะรับมือยังไงดี
ครับใช่เลย จุดแรกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ในคู่มือเขาเน้นย้ำเลยก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า หมายที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นหมายประเภทไหน คือคำว่าหมายศาลจริง ๆ มันเป็นคำเรียกรวมๆอะครับ แต่ในทางปฏิบัติ หมายที่เราอาจจะได้รับเนี่ยมันมีหลายแบบ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ หมายเรียกกับหมายจับ ซึ่งสองอย่างนี้ผลทางกฎหมายนี่ต่างกันเยอะเลยครับ
ต่างกันเยอะเลยเหรอคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า หมายเรียกกับหมายจับมันต่างกันยังไงอะคะ
ได้ครับได้เลย คือหมายเรียกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำสั่งให้ไปศาลตามวันเวลาที่เขาระบุไว้อะครับ อาจจะไปในฐานะพยานก็ได้ ไปให้การหรือเป็นคู่ความในคดีแพ่ง หรือคดีอื่น ๆ ที่ที่ไม่ใช่การจับกลุ่มตัว
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนหมายจับ อันนี้ค่อนข้างตรงตัวเลยครับ คือเป็นคำสั่งให้เจ้าพนักงานตำรวจ หรือผู้มีอำนาจตามกฎหมายทำการจับกลุ่มตัวคนที่ระบุชื่อในหมาย เพื่อนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในคดีอาญาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นพอได้รับเอกสารที่ดูเหมือนหมายศาลปุ๊บ สิ่งแรกเลยคือตั้งสติก่อนครับ ใจเย็นๆ แล้วก็อ่านรายละเอียดในเอกสารให้ดีๆ ดูว่าเป็นหมายประเภทไหน ใครออกหมาย คดีอะไร แล้วเขาเรียกเราไปในฐานะอะไร ประมาณนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่าเห็นตราครุฑบนซอง ไม่ได้แปลว่าชีวิตกำลังจะแย่เสมอไปนะคะ การแยกแยะประเภทหมายได้นี่คือด่านแรกจริง ๆ ที่จะช่วยลดความตกใจไปได้เยอะเลย แล้วสมมุติว่าเราดูแล้วโอเคเป็นหมายเรียกไม่ใช่หมายจับ ในคู่มือมีคำแนะนำต่อไหมคะว่าควรทำยังไง มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีครับมีแน่นอน จุดสำคัญที่คู่มือเน้นมาก ๆ เลยนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นหมายประเภทไหนก็ตาม ห้ามเพิกเฉยเด็ดขาด อันนี้สำคัญมาก การทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่รับหรือรับแล้วแต่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อาจจะส่งผลเสียตามมาได้นะครับ
โหเหรอคะ
ความ แล้วเราไม่ไปโดยไม่มีเหตุผลสมควรเนี่ยศาลอาจจะมี